สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอดสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย เช่นเคยนะครับ เรานะครับมารับชมรับฟัง ในเรื่องการเสริมเติมแต่งดวงชะตากัน นี่ก็คือดวงครูดวงที่ 7 ก็ขอขอบคุณดวงครูทุกท่านมากๆครับ ฝึกนะครับ ฝึกตั้งแต่ต้นเรามาเริ่มกันเลยครับ วันนี้ เรามาพูดถึงช่องตนุเนาะ นะครับ ตนุแปลว่าอะไร ตนเองบ้านเกิดชื่อเสียงก็คือวาสนาบารมีของเรานั่นแหละครับ จุดสำคัญที่สุดของดวงคือตนุนะครับ เราจะเรียกช่องก็ได้ เรียกภพก็ได้ เรือนก็ได้นะ แล้วแต่คุณไปเรียนความหมายเดียวกันนั่นแหละ นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย วันนี้เรามาพูดถึงการเสริมเติมแต่งดวงชะตา โจทย์ข้อแรกคืออะไร หนึ่งลัคนาเราอยู่ไหน แล้วเราต้องพิสูจน์ให้ว่าเราเป็นดวงคนหรือเทวานะครับ เทวาเทวดานั่นแหละเนาะ เรียนมา ตามมาถึงขนาดนี้แล้วน่าจะพอจะทราบกันแล้วเนาะครับ ถ้าดวงคนก็จะมีเลข1เลข2เลข3เลข4เลข6เลข7ครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์นั่นเอง ส่วนกึ่งคนกึ่งเทวดานะ ก็มีเลข5พฤหัสเลข8ดาวราหู ส่วนเทวดาเลยนะครับ ก็คือเลข9กับเลข8ขออภัยด้วย เลข0กับเลข9นะครับ เลข0คือมฤตยูเลข9คือดาวพระเกตดังนั้น ดวงนี้ถ้าเห็นเป็นสีแดงแบบนี้ครับ เป็นเทวดาแน่นอนนะครับหนึ่งอย่างที่เราจะต้องไม่ต้องกังวล ดังนั้น คำว่าเทวดาคืออะไร เขาก็เริ่มที่ราศีมีนเป็นหัว ราศีเมษเป็นเท้า ส่วนถ้าเกิดดวงคนก็ราศีเมษเป็นเท้า ราศีเมษเป็นขออภัย ราศีเมษเป็นหัว ราศีมีนเป็นเท้า วันนี้ขออภัย2ครั้งแล้วเนาะ คือผมเพิ่งหายจากการป่วยครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเด้อ ดังนั้น เรามาเสริมเติมแต่งที่ลัคนาเขาถูกไหมครับ เราก็ต้องหาค่ากลาง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าการหาค่ากลางถ้าอะไรที่เกี่ยวกับช่องเนี่ยเขาเรียกว่าช่อง ไม่ใช่ดาว นะครับ ไม่ใช่ดาว ดาวคือในช่องนั้นมีกี่ดาว มี2นัยยะครับ นะครับ คือถ้ามีลักษณะพิเศษเกิดขึ้นเช่นนี้ เขาต้องถือว่า ดาวในลักษณะพิเศษที่ถึงลัคนาเอามาทั้งหมดเลย นะครับ แต่ถามว่า ยากไหมยากครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราว่า เราไม่เอามาทั้งหมดได้ไหมได้ครับแต่สมมติว่าคุณภาพ 100% เพราะอะไรเพราะว่า จะลดนะครับลดการแก้เสริมเติมแต่งผมว่าน่าจะประมาณ 95% นะครับเหลือนะครับเหลือจากลักษณะพิเศษ สิทธิ์ของคุณ นะครับสิทธิ์ของคุณ ถ้าเกิดคุณต้องการ100คุณต้องเอามาหมด และใน100นั้นมันใช้ได้หรือไม่ กับอย่างที่2ก็คือว่า เอาเฉพาะที่จำเป็นก่อนคือจุดไหนที่เราจะแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตาเราใช้จุดนั้น เนาะ วันนี้ เราเอาแค่95% ก่อนนะครับส่วนเรื่องชัยภูมิฮวงจุ้ยดวงครอบเป็นบ้านเราก็ให้ซัด 100% นะครับแต่ก็มีนัยยะนั่นแหละนะครับดังนั้นเราก็มาพิจารณา ที่ดาวอังคาร นะครับแล้วก็ดาวอะไรอีกดาวพฤหัส ดาวราหู ดาวมฤตยูและดาวเกตนะครับเอาแค่นี้ก่อน นะครับ อะไรเยอะสุดนะครับอะไรเยอะสุด เราก็มามาร์กจุดนี้ครับนะมาบงไว้ นะครับจะได้ไม่งง ดังนั้นเลข3มีอะไรบ้าง เลข3ก็มีเลข5ขอเปลี่ยนสีนะทุกท่าน ขอเปลี่ยนเป็นสีขาวนะ เลข5เลข6เลข8ส่วนเลข5มีอะไรบ้างมีเลข1เลข2เลข3ส่วนเลข8มีอะไรบ้าง เลข8ก็มีเลข2เลข3เลข7เลข0ก็มีเลข8นะครับ เลข9ก็มีเลข5นะครับแต่ชัยภูมิฮวงจุ้ยจะไม่ใช่อย่างนี้นะชัยภูมิฮวงจุ้ยอันนี้ดวงครอบ หัวข้อบาไหลจรดปลายเท้าดังนั้นอะไรเยอะสุดในนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์กันดู สมมติว่าเราว่าได้5นะได้5ถามว่า5ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้เพราะว่าใน ลัคนาเนี่ยมันมี5อยู่แล้วดังนั้นน่ะตัดไปเลยต่อให้หาอะไรเยอะสุดนี้ก็ตัดไปใช้ไม่ได้ เพราะเขามีอยู่แล้วนะครับดังนั้น2ได้ไหม นะครับ2ได้ไหมพิจารณาตามกันนะ จริงๆอ่ะ2ก็ได้ครับ อาจารย์แต่ภาคคำนวณชัยภูมิจุ้ยก็มีเหมือนกันเนี่ยอันนั้นถ้าเกิดเราต้องการ 100% อย่าไปใช้ นะครับต่อมา3ล่ะใช้ได้ไหม3เป็นตัวเองใช้ไม่ได้อยู่แล้ว7ล่ะ7เป็นคู่ศัตรูกับ เนื้อแท้ เนื้อแท้คือ3เลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับต่อให้มันมีก็เลี่ยงก่อนเลยเพราะว่าอะไรไม่อยากเหนื่อยไม่อยากเกิดอุบัติเหตุเรียกว่าเฮ้ยฉันเกิดอุบัติเหตุแล้วฉันได้ประกันน่ะมันจะดีหรือถูกไหมเฮ้ยฉันสูญเสียคุณพ่อแต่ฉันได้ที่ดินอารมณ์แบบเนี้ยเราไม่อยากเป็นหรอกนะครับดังนั้นน่ะเลี่ยงไป ราหูใช้ไปแล้วดังนั้นเหลืออะไรครับ อาทิตย์ล่ะอาทิตย์ผมว่าโอ๊ยฉันเกิดอุบัติเหตุแล้วได้ตังค์ก็อย่าไปเอาครับนะครับเราเป็นคนปกติดีกว่าดังนั้นเหลืออะไร เหลือเลข6นะครับ กับดาวจันทร์ ง่ายๆดังนั้นใช้เลข6ได้ครับดาวศุกร์ง่ายไหม เนาะดังนั้น เราก็ มาร์กไว้ไปดูครับว่า เขาเป็นดาวเทวดาแล้วราศีอะไรราศีสิงห์นะ เครื่องเพศเดี๋ยวช่วงท้ายเราไปดูกันอีกทีนึงนะเครื่องเพศก็อยู่บริเวณนี้แหละนะครับมาร์กจุดไว้แล้วก็เอาดาวศุกร์มาใส่ ดาวศุกร์เลข6ดาวศุกร์เลข6อะไรที่ต่ำกว่าสะดือลงไป นะครับ อย่าเอาวัตถุมงคลที่เป็นทวยเทพเรามาดูกันครับเลข6นะครับดังนั้นเราก็มา mark เลข6อะไรที่เกี่ยวกับ พระพุทธสีหิงค์พระกฤษณะ พระแม่สุรสวดีอะไรต่างที่เป็นตระกูลมหาเทพทวยเทพองค์เทพไม่ต้องไปใช้ นะครับเพราะเป็นเครื่องเพศดังนั้น ที่นิยมล่ะมีอะไรบ้าง มี พลอยอะครับ นะครับ จะเป็นนพเก้าจะเป็นหินเทอร์คอยจะเป็นพลอยสีฟ้า อาจารย์ผมใช้เงินแล้วมัดม้วนๆเหมือนตะกรุดได้ไหมได้สิทธิ์ของคุณนะครับดังนั้นก็ใช้จุดนี้เพื่อเสริมดวง แล้วก็ช่วงท้ายเรามาดูกันอันนี้แคปไปได้เลยนะผมจะบอกว่าเสริมว่าเป็นเครื่องเพศตรงนี้ถูกไหมเนี่ยครับอันนี้เป็นขอบคุณมากนะครับที่มีคนทำมาเขาส่งการบ้านเนี่ยครับเนี่ยครับจุดนี้เลยดูตามกันนะครับ เครื่องเพศเขาเป็นอะไรดาวเทวดาราศีสิงห์เนี่ยครับตรงไหนก็ได้ให้มันอยู่ขอบเขตของเนี่ยครับได้หมดนะได้หมด ได้หมดเลย คุณจะเสียบไว้แก้มก้นคุณก็ได้คุณจะเหน็บไว้แหนบข้างก็ได้คุณจะเอาวางไว้เหมือนอีปงอีเป๋อเหมือนกับ ประหลัดขิกได้หมดนะครับแต่โซนที่ดีที่สุดที่เขานิยมอย่างที่บอกว่ากึ่งกลางดีสุดนั่นเอง นะครับจะได้อะไรเผื่อเขาขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเราเดินไปเดินมาหรือนั่งนั่งมันมีโอกาสเคลื่อนที่ได้นะครับดังนั้น วัตถุมงคลเนี่ย สำคัญนะครับ การที่เราจะแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตาความสำคัญ อยู่หลายจุดหนึ่ง วัตถุมงคลคุณเอามาจากไหน มันเป็นสิริมงคลสำหรับคุณหรือไม่ใครเป็นผู้ปลุกเสก คุณตั้งจิตอธิษฐานปรุงจิตปรุงใจให้วัตถุมงคลนั้นน่ะเข้ากับตัวเราหรือไม่ อันนี้สำคัญยกตัวอย่างว่าเอ้ยผมไปเจอวัตถุมงคลนึงผมไม่รู้ว่าเป็นของใครไม่รู้ที่มาที่ไปก็คือเราสามารถปลุกเสกได้นั่นเองกับห้วงเวลาที่เรานำมาแต่ที่นี้เราไม่รู้โหราศาสตร์แขวนไว้ก่อนครับดีสุดปลอดภัยด้วยนะนี่คือ ช่องทางในการที่คุณจะเสริมเติมแต่งดวงชะตาให้เกิดมรรคเกิดผล วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ